ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วด้วย MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
ผมจะขอทนายก่อนสลับกัน
อ๋อโอเคอ่ะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยืมพี่พี่ที่รับข้างนอกสลับเดี๋ยวสลับกันเอออย่าให้
ลุงพลคะกรณีคลิปเสียงเนี่ยลุงพลได้ฟังตัวเต็มทั้งหมดหรือยังคะ
ครับ ก็ผมก็ได้ไปที่บ้านหมอปลานะไปที่เพชรบุรีแล้วก็ได้ไปฟังคลิปเสียง เต็มห้าสิบเก้านาที ครับก็ได้ฟังคลิปเสียงที่มีคนสนทนาการคุยกันระหว่าง คนคุยกันสองคนแล้วก็ เหมือนการเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านกกอก ซึ่ง ผมพยายามที่จะนำหลักฐานเนี้ยมาที่ สถานีตำรวจเพื่อที่จะให้ มีการ สืบสวน เพื่อที่จะให้คดีเนี่ยมันคลี่คลายไวๆเพราะว่าที่ผ่านมามันใช้เวลาถึงสี่เดือนแล้วซึ่งทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย ซึ่งพยายามโยง เรื่องราวต่างๆไปนู่นนี่นั่น ทำให้รู้สึกว่า มันยืดเยื้อและนานจนเกินไปก็ที่ที่นำเรื่องมาวันนี้ก็คืออยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพยายามที่จะทำงานให้กระชับมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเป็นการทำให้ชาวบ้าน เชื่อใจกันมากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ถ้า ทุกท่านฟัง เกิดความเข้าใจผมเชื่อว่าความเข้าใจไม่น่าจะคลาดเคลื่อน ถ้าลำดับเหตุการณ์ในคำพูดต่างๆเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ลุงคะเรื่องราวต่างๆที่มันร้อยเรียงห้าสิบเก้านาทีเนี่ยลุงส่วนตัวลุงอ่ะมันเป็นเรื่องจริงไหมคะ
ก็เป็นเรื่องจริงเกือบทุกเรื่องครับเรื่องที่ผมไม่ทราบคือคือเรื่องการเป็นผู้นำชุมชนของพ่อตา ซึ่งผมมาเป็นเขยหลังจากที่พ่อตาหมดวาระไปแล้วนั่นคือเรื่องที่ผมไม่ไม่ไม่รู้ ก็คือส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับ คดีน้องชมพู่เนี่ยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งการนำศพน้องลงมาจากภูเขามีคนเห็นว่ามีการขึ้นภูเขาวันนั้นวันนี้อะไรต่างๆนะคือเป็นเหตุการณ์จริงทั้งหมดซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่รู้ แต่ไม่มีใครออกมาเปิดเผยเพราะว่าไม่มีการไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคดี ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลุงมากลุงคนเดียวที่ที่โดนโดนสื่อ สัมภาษณ์บ่อยมาก ซึ่งเหมือนกับว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งในหมู่บ้านในสายตาพ่อแม่ชมพู่ก็คือตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่แล้วในลักษณะการพูดที่บอกว่า คนอื่นเนี่ยเคลียร์หมดแล้วเหลือแต่ลุงที่ยังไม่เคลียร์ซึ่งคำนี้ประโยคนี้แม่เขาเคยพูด ที่บอกว่าคนอื่นเคลียร์หมดแล้วเหลือแต่ลุงคนเดียวที่ยังไม่เคลียร์
อืมค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นมาก็ทุกอย่างมันก็พยายามที่จะหมุนเข้ามาที่ลุงเหมือนกับทุกคนอื่นเคลียร์แต่ลุงไม่เคลียร์ไม่เคลียร์เรื่องอะไรเรื่องเรื่องไทม์ไลน์ลุงก็พยายามที่จะอธิบายให้ฟังหมด ครับ
ลุงคะเท่าที่ฟังเนี่ยมันมีประเด็นไหนบ้างที่ลุงพอที่จะบอกได้ว่าเอ๊ะมันมันน่าจะเป็นกุญแจสำคัญของคดี
ก็น่าจะเป็นช่วงวันที่ ที่มีคน เห็นว่าทางมีคนขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็เหมือนกับ พยายามวันนั้นวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นขึ้นไปแล้วไปเจออะไรบ้างอะไรประมาณนี้ ซึ่งจุดนั้นผมสงสัยมาโดยตลอด
อืม
ครับ
คือกลางดึกของคืนวันที่สิบสอง
น่าจะเป็นวันนั้นครับน่าจะเป็นวันนั้นที่ที่ ใช่ใช่จะเป็นช่วงคืนวันที่สิบเอ็ดรอยต่อเช้าวันที่สิบสองคือหลังจากเที่ยงคืนก็จะเป็นวันที่สิบสองเช้าวันที่สิบสองจะมีการขึ้นขึ้นภูเขาซึ่งซึ่งจุดนั้นแหละซึ่งเป็นที่ผมมองว่ามองว่ามันน่าจะไขตรงนั้นได้
ค่ะ
และอีกอย่างแล้วประเด็นต่างๆที่ที่มีการโยงกันไปเนี่ย ซึ่งเชื่อว่าห้าสิบเก้านาทีมีประโยชน์มากๆ
กรณีที่มีคนขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยช่วงช่วงกลางดึกรอยต่อสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยลุงลุงมองว่า
ครับ
มันจะมันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องมันต้องมีความเชื่อมโยงแน่
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่า กล้าออกมาพูดความจริงทั้งหมดว่าไปเจออะไรมาบ้าง คุณไปเจออะไรมาบ้างสิ่งที่เห็นคืออะไรบ้าง ก็แค่มาเปิดเผยครับมันไม่ได้เสียหาย ผมย้ำมาตลอดความจริงต้องเป็นความจริงเท่านั้น ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีใคร
ๆส่วนตัวลุงเห็นว่าวันนี้ทางตำรวจเองจะมีการสอบปากคำเพิ่มด้วยมันอาจจะเป็นการสอบปากคำอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคลิปอาจจะเกี่ยวกับคดีตรงนี้เราพร้อมไหมคะ
พร้อมครับยินดียินดียินดีตลอดครับถ้าเป็นการทำให้คดีนี้มันจะคลี่คลายได้ในเร็ววันนะผมยินดีครับ ยินดีมากๆด้วย ไม่ได้กังวลครับส่วนตัวผมไม่ได้กังวลอยู่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะน่ามีเอ่อทำ